สนับสนุนรายการโดยไอยราแพลนเน็ต
ดร.กัมปนาทบุญราศีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 20 ปี บทบาทหน้าที่ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลนเน็ตจำกัดรองประธานฝ่ายวิชาการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย อาจารย์พิเศษวิชาการขายตรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ ประสบการณ์ การตลาดธุรกิจเครือข่ายขายตรงภาคสนามกว่า 20 ปี บริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรง อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจชั้นนำของไทยดูแลระบบงานคุณภาพและความปลอดภัย 19 ปี อาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 30 ปีพิชิตรางวัลคุณวุฒิดีเด่นด้านต่างๆมากมาย บทบาทหน้าที่ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลนเน็ตจำกัด ประสบการณ์คุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม 7 ครั้งรางวัลบุคคลดีเด่นธุรกิจประกันชีวิตประจำปี 2538 จากสำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิต อดีตประธาน MDRT ประจำประเทศไทย อดีตเลขาธิการสมาคมบริการทางการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิก วิทยากรรับเชิญไปบรรยายธุรกิจประกันชีวิตให้กับประเทศต่างๆในภาคพื้นเอเชีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงกับผมสำราญศรีวรพัฒน์นะครับแล้ววันนี้เราเองนะครับได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับสัปดาห์ที่ผ่านๆมาก็ไปลุยภาคสนามกันมาเยอะนะครับเรียกว่าวันนี้เราก็มาพบกับนะครับในส่วนของความรู้นะครับที่เราจะได้นำไปเพิ่มเติมในภาคสนามของเรากันวันนี้ผมนั่งอยู่กับท่านดร.กัมปนาทบุญราศีนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งพูดคุยกันครับว่าวันนี้สิ่งที่ทำให้เรานะครับสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับมีอะไรบ้างสวัสดีครับท่านดร.ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญครับ
แมว
ก็มีการออกเทปกันมาเยอะนะครับคุณสำราญนะครับวันนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะครับที่
ครับ
ขออนุญาตอาจารย์ชันวิทย์นะครับที่จะมาพูดคุยเจาะลึกเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
จากที่ความรู้ของรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงเนี่ยเราคุยกันไปเยอะตั้งแต่ความสำเร็จคืออะไรความล้มเหลวเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับรวมไปถึงหน้าที่ของคนที่จะทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับดังคำกล่าวที่ว่าความสำเร็จตั้งอยู่บนพื้นฐานของการทำตามหน้าที่นะครับรู้เรื่องของการเป็นผู้นำที่ดีรู้เรื่องของการเป็นผู้ตามที่ดีนะครับแต่แปลกใจไหมครับว่าการที่เรารู้เนี่ยนะครับ เยอะมากเลยนะครับเราก็ทำเยอะมากเลยแต่ทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างง่ายดายเหมือนคนคนอื่นเขาเนี่ย
ครับ
นะครับ
จริงครับเพราะว่าผมเห็นหลายๆครั้งนะครับมีสูตรสำเร็จครับหลายๆคนก็คิดสูตรสำเร็จขึ้นมาว่าจะมีสูตรนั้นสูตรนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีการทำตามสูตรนะครับซึ่งเรียกว่าหลายๆที่เขาก็จะมีสูตรของเขากันเองใช่ไหมครับบางคนเข้าเรียนนะครับไม่ว่าตั้งกี่หลักสูตรแล้วออกไปทำแล้วด้วยครับดรครับแต่ทำไมครับถึงยังไม่ประสบความสำเร็จกันสักทีครับ
ครับ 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 เรื่องนี้เป็นเรื่องเส้นผมมาภูเขาครับคุณสำราญนะครับ
ครับ
ผมมีโอกาสไปอบรมนะครับ สูตรความสำเร็จนะครับกับแจ็คแคนฟิลด์นะครับซึ่งเป็นโค้ชระดับโลกนะครับที่
ที่อยู่ใน
สร้าง
The Secret ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
นะครับตอนนั้นท่านมาในเมืองไทยนะครับ
โชคดีมากๆเลยนะครับ
ผมว่ามันมีเรื่องที่มันนอกเหนือจากความรู้นะครับที่เราต้องรู้ในการทำงานปฏิบัติงาน recruit การ
ครับ
training ทีมงานนะครับการทำทีมเนี่ยสิ่งต้องรู้มากกว่านั้นก็คือว่าท่านพูดถึงสาเหตุของคนเราที่ยังไม่ประสบความสำเร็จอยู่ถึง3สาเหตุนะครับ
อื
สาเหตุแรกรู้ไหมครับคืออะไร
ม ครับ
นะครับสาเหตุแรกเนี่ยท่านบอกว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีเป้าหมาย
ครับ
หรือเป้าหมายในการทำงานเราเนี่ยยังไม่ชัดเจน นะครับ
อืม
มันสอดคล้องกับคำกล่าวหนึ่งบอกว่าการเดินทางไปสู่ความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่การมีเป้าหมายซึ่งชัดเจนเนี่ยยากที่สุด นะครับหมายความว่าไงครับความสำเร็จไม่ยากครับแต่การมีเป้าหมายที่จะสำเร็จเนี่ยยากที่สุดนะครับ
อืม
เมื่อเราไม่เห็นภาพความสำเร็จอยู่ตรงหน้าเนี่ยเราก็จะไม่เกิดพลังขับเคลื่อน
อืม ครับ
คุณสำราญนึกออกไหมครับ
ครับ
เราไม่เห็นภาพเลยว่าเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างไร เราไม่เห็นภาพความสุขณเวลานั้น
ครับ
เราไม่รู้สึกถึงความสุขณเวลานั้น เราไม่เคยเขียนเป้าหมายของเราออกมาชัดเจนว่าเราเหนื่อยทุกวันนี้
อืม
เราทำงานหนักทุกวันนี้นะครับปลายทางของเราเนี่ยรางวัลมันควรจะเป็นแบบไหน
อืมจริงๆจำเป็นไหมครับที่ต้องเขียนออกมาเลยอะครับท่านอาจารย์ครับ
ต้องควรจะเขียนเพราะว่าในวันที่เราสับสนเนี่ยนะครับเรามีโอกาสย้อนกลับมาดูได้ว่านี่คือเป้าหมายเรานะครับ
อืม ครับ
คนเราเนี่ยถ้ามัน จะไม่ลุกขึ้นมาตอนที่มันล้มแล้วนะฮะและเราไม่มีกำลังที่จะลุกขึ้นมานะครับหรือเจอปัญหาต่างๆเนี่ยพอเรากลับมาดูเป้าหมายปั๊บเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับมันรู้ว่าเรากำลังเหนื่อยเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรนะครับหรือเราเผชิญกับปัญหาเนี่ยนะครับเราจะผ่านมันไปเพื่อทำไม
อืม ครับ อืม ครับ
เพื่อสิ่งนี้ครับคือเป้าหมาย
อืม
นะครับ
หลายคนก็สงสัยครับว่าเอ๊ะเขียนลงไปแล้วมันจะได้จริงๆเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมคือมันก็รู้สึกว่าขัดกับความรู้สึกเดิมๆอยู่เหมือนกันนะฮะ
ใช่เพราะเราเขียนลงไปเนี่ยบางทีเราบอกไม่ต้องเขียนก็ได้
ครับ
เพราะมันอยู่ในความคิดเราแล้วนะครับเรานึกภาพวันที่เราท้อแท้สิครับ เรานึกถึงเป้าหมายไม่ออกเลย
อืมมันมัว
มัวมันเหนื่อยมาก
ครับ
มันเจอภาวะสับสนมันเจอคำพูดของคนอื่นต่างๆนานาเลยนะครับ
อืม
แล้ววันที่คุณหมดแรงนั่งหรือนอนบนโซฟาของคุณเนี่ยคุณก็นึกมันไม่ออกเลยถ้าคุณเขียนขึ้นมาคุณก็หยิบหนังสือขึ้นมาหรือกระดาษที่คุณจดขึ้นมาดูว่าใช่ไหม นะครับ
เรียกว่าเป็นการเรียกสติกลับคืนมา
ใช่นะครับเราต้องทบทวนบ่อยๆจนชัดเจน
ตรงนั้นเอง
เพราะข้อแรกคือต้องมีเป้าหมายซึ่งชัดเจน
อืม คำว่าชัดเจนเนี่ยมันยังไงครับอาจารย์ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมฮะ
สมมุตินะ คุณสำราญลองบอกได้ไหมครับว่าที่เป็นมนุษย์เครือข่ายนักธุรกิจนะครับเป้าหมายนะครับที่อยากจะเห็นเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
คืออะไรครับ
ของผมเองใช่ไหมครับ
ของคุณสำราญเองเลย
อ๋อถ้าเป็นตอนนี้ก็ถ้าช่วงระยะสั้นๆเนะครับผมคิดว่าผมอยากจะได้รถยนต์สักคันหนึ่ง
ครับ รถยนต์สักคันหนึ่ง
ครับ
บอกกับท่านผู้ชมได้ไหมครับว่าเป็นรถยี่ห้ออะไร
เอาเป็น Mercedes Benz ครับผมอาจารย์ครับ
โอ้โหเบนซ์นะฮะสุดยอดเป็นสัญลักษณ์ของคนสำเร็จ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วมันสีอะไรครับ
เอาสีขาวครับผมที่ตั้งเป้าไว้อยากได้สีขาวชอบสีขาว
สีขาว แล้วมันรุ่นอะไรฮะ
C220 ครับ
ราคาเท่าไหร่
เช็คราคามา
เช็คมาแล้วด้วยนะ
ตอนนี้ เช็คแล้วครับอยู่ที่2.7
โอ้เยี่ยมมาก
ล้าน
2.7 ล้าน
ใช่ครับ
นะครับ จะซื้อเมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนสิงหานี้ครับผม
สิงหาปีนี้
ใช่ครับปี 2556นี่แหละครับ
นะครับ อันนี้ตอบผมเสียงดังฟังชัดนี่ถือว่าชัดเจนนะครับเพียงแต่ท่านผู้ชมเองเนี่ยอาจจะต้องมานั่งตอบคำถามตัวเองว่าถ้ามีคนถามคำถามแบบนี้เราสามารถตอบเป้าหมายเนี่ยนะครับลงรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดนี้ไหมเรียกว่าชัด
อืม อืม
ชัดเหมือนเราดูดอกไม้ครับ
ครับ
เราเห็นภาพตัวอย่างมันชัดเจนเหมือนกับเป็นภาพที่เป็นจริง
ครับ
นะครับรู้ราคารู้ระยะเวลานะครับที่สำคัญนะครับใจเราเต้นตึกตักเวลานึกถึงมันไหมครับ
เออตื่นเต้นเดี๋ยวนี้เริ่มจะเห็นบนท้องถนนเยอะขึ้นฮะเมื่อก่อนไม่เคยเห็นเลยนะ
พอเห็นปั๊บเนี่ยตื่นเต้นนะครับแล้วเวลาเขารถขับตามหลังเรามาเหมือนกับความฝันมันไล่ล่าเราอยู่
<laughs> ใช่ครับ
นะครับหรือว่ารถมันคันนั้นมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเหมือนเรากำลังไล่ล่าความฝันเราอยู่ถูกไหมครับ
ครับ
มันตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นแบบนี้นั่นคือเป้าหมายซึ่งชัดเจนนี่แหละครับเป็นสาเหตุหลักข้อแรกเลย
อืม
เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเป้าหมายยังไม่ชัดเจนมี
อืม ครับ
นะครับแต่ไม่ชัด
แต่ไม่ชัด
หรือมีเนี่ยเป็นเป้าคนอื่น คำว่าเป้าคนอื่นก็คือว่าเห็นคนอื่นมีเราอยากมี
อื
เห็นคนอื่น
ม
ประสบความสำเร็จเราอยากประสบความสำเร็จแต่เมื่ออยู่กับลำพังคนเดียว
ครับ
เราไม่รู้สึกว่าเราอยากประสบความสำเร็จหรือว่าอยากได้มันจริงๆนะครับแค่ตื่นเต้นเมื่อเห็นของคนอื่นอันนี้เรียกว่าเป็นความอยากได้อยากมีนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่เคยถาม
ไม่ใช่ของเราเอง
เคยถามทีมงานหลายคนเหมือนกันครับอาจารย์ครับบอกถามว่าเขาอยากมีอะไรเป้าหมายเขาคืออะไรบางทีเขาก็พูดเหมือนผมนะครับว่าอยากมีรถยนต์แต่ก็ยังระบุไม่ได้นะครับว่าแม้กระทั่งเก๋งหรือกระบะดีก็เขาบอกเออให้มันได้สักคันละกัน
ครับ ครับนี่คือสาเหตุหลักข้อแรกเลยที่แจ็คแคนฟิลด์พูดก็คือว่าหนึ่งไม่ชัดเจน
<laughs> ไม่ชัด อ
ถึงมีก็ไม่ชัดเจนต้องชัดเจนแบบ
ืม อืม
มันเห็นดอกไม้เนี่ยครับ
ลงรายละเอียดได้
ต้องชัดทุกอนูเลยนะครับและแถมใจของเราเนี่ยต้องตื่นเต้นเมื่อนึกถึงมัน
อ๋อนั่นคือสิ่งที่เป้าหมายที่ชัดเจน
เพราะถ้าเราตื่นเต้นเนี่ยแสดงว่ามันคือสิ่งที่เราอยากได้ถูกไหมครับ
ครับ
สาเหตุที่2ครับที่คนเรายังไม่ประสบความสำเร็จคุณสำราญ
ครับ
นะครับ เกิดจากการที่เราเนี่ยเรียกว่ายังไม่ต้องการมัน เป้าหมายชัดเจนแล้ว เหตุที่สองคือเรายังไม่ต้องการ
เลยครับ
เมื่อเราไม่ต้องการ มันก็จะไม่มาหาเรา หรือเราก็ไม่อยากจะไปหามัน
อืม อืม
เห็นไหมครับ เพราะเรายังไม่ต้องการมัน ไม่มีอะไรจะวิ่งมาหาเราถ้าเราไม่ต้องการมัน
ครับ
และเราเมื่อไม่ต้องการนั้นเราก็ไม่อยากวิ่งไปหาสิ่งนั้นเหมือนกัน นะครับ
อืม ยังอยากจะเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยฮะใช้ชีวิตเหมือนเดิม
เพราะเรายังไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นหรือมีความต้องการนะครับ
ครับ
โอเค ถามหน่อยว่าเมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงรถเบนซ์คันสีขาวนะครับ
ครับ
C 200
ครับ
นะครับ ทำไมจึงต้องการ
ผมรู้สึกมันเป็น มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จนะครับ คือวันนี้เราทำงานเหนื่อยมาเรารู้สึกว่าถ้าเราได้มันมามันคือจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเออตรงนี้แหละมันคือสัญลักษณ์ที่เรามาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว
เป็นความภูมิใจ
ใช่ครับ
นะครับ วันที่ออกรถเบนซ์จริงๆคิดว่าวันนั้นเราจะรู้สึกยังไง
ผมมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะฮะอาจารย์ครับคือคงจะดีใจมากนะฮะแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละนี่คือสิ่งที่เราได้เดินมาถึงจุดหมายมันคือความภูมิใจนะฮะ
เนี่ยดูจากสายตาเนี่ยรู้เลยว่า เป็นความต้องการ
ครับ
จริงๆนะครับ หรือไปผูกพันกับคนอื่น ต้องการเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ
อืม ครับ
ต้องการทำเพื่อพิสูจน์ให้ทีมงานเห็นว่า บริษัทที่เราทำอยู่เนี่ยมันสามารถจะตอบโจทย์ความสำเร็จได้นะ
และสร้างความมั่นใจได้
เรามีความต้องการอยากจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งต่อไปยังจิ๊กซอว์ตัวที่2 3 4 5 เพราะถ้าไม่มี1มันจะไป2
ใช่ครับ
3 4 ไม่ได้
ครับ
นะครับ หรือเพื่อให้ครอบครัวเราเนี่ยนะครับ เรียกว่ามีรถสักคันหนึ่งไว้เพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะดวกสบาย
ครับ
นะครับ ไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับในการเดินทางไปไหน
เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวนะฮะและได้นกหลายตัวเลย
เนี่ยพอฟังเสร็จปั๊บเนี่ยจะเกิดความต้องการแล้ว
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดในวันพรุ่งนี้ได้ดีไหมครับ
ดีครับไม่ต้องรอถึงสิงหาเนาะ
ถ้าเดือนหน้า นี่เรียกว่า เราต้องมีความต้องการในสิ่งนั้นด้วย ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ
อืม
ถึงมีเป้าหมายมันรออยู่ตรงกลาง แต่เรารอไปเรื่อยๆครับ เพราะเราไม่ต้องการมัน
อืม
เราก็ไม่หามันหรือมันก็ไม่มาหาเรา
ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โอ้ถ้าอย่างนี้เนี่ย
นะอย่างบางคนก็เป็นอย่างนี้เลย
ไม่ประสบความต่อให้คุณสมานรู้วิธีการ recruiting นะ
ครับ
รู้วิธีการทำงานนะ รู้การทำทีมด้วยนะครับ
อืม
ก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะคุณไม่ต้องการ
ไม่ได้ต้องการมันจริง
คุณไม่ต้องการมัน เมื่อคุณไม่ต้องการเนี่ยคุณจะไม่วันเจอมันเด็ดขาดเลย
ๆครับ
มันจะแอบหลบๆซ่อนๆอยู่นะครับ มันจะไม่มาหาคุณเด็ดขาดเลยไอ้ความสำเร็จเนี่ย
อื ม
คุณต้องการมันและมันรับรู้ด้วยว่าคุณต้องการมันเนี่ย มันถึงจะมาหาคุณ
โอ้
หรือคุณเนี่ยมีแรงมากพอที่จะไปหามันถึงแม้อดหลับอดนอน หามรุ่งหามค่ำคุณก็มีแรงที่จะไปหามันมาให้เจอ
ครับ
เหมือนเราทำของหายในบ้านแล้วมันมีค่ามากเนี่ย คุณจะหาทั้งวันทั้งคืนนะใจคุณจะคิดผูกพันกับมันเลยนะมันอยู่ไหนเป็นยังไงใครเอาไปคุณจะสืบเสาะหามา
อ๋อ
คุณจะต้องหาวิธีการต่างๆ เพื่อจะหาสิ่งนั้นให้เจอ
ครับ
คุณต้องการมันก่อน
อือหือจริงๆมันไม่ใช่เรื่องวิธีการแล้วนะครับอาจารย์นะครับอย่างนี้
ถ้าไปถึงคุณต้องกระหายมันเลยนะ คุณต้องกระหายเหมือนกับว่ามันเป็นยาเสพติดถ้าคุณไม่ได้มันมาเนี่ย
อืม
คุณจะต้องโรงแดงเลยอย่างเงี้ยครับ
<laughs> นะฮะจริงๆแสดงว่าอารมณ์ของเราเนี่ยคือมันก็ต้อง
นี่คือสาเหตุหลักนะ
ไปถึงจุดนั้นด้วยจริงๆนะฮะ
ใช่ครับและเป็นสาเหตุที่สำคัญนะคุณสำราญเรื่องนี้
ครับ
ผมจริงๆแล้วเห็นคนขายตรงหลายคนนะครับที่อยากประสบความสำเร็จ
ครับ
รู้เยอะนะครับคล้ายๆกับว่าความรู้ทุ่มหัวนะครับแต่เราก็ไม่สามารถจะทำตัวเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ
ใช่ใช่นะครับ
สาเหตุที่3เนี่ยครับเป็นสาเหตุซึ่งมีความสำคัญมากๆเลยนะครับ
ครับ
เป็นสาเหตุซึ่งเราไม่รู้ตัว เลยแล้วยากจะรู้สึกตัวนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
เพราะอะไรครับ มันเป็นเรื่องของความเคยชิน นะครับเป็นเรื่องความเคยชินแจ็คแอนฟิลด์พูดบอกว่าที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะเรากลัวการเปลี่ยนแปลง
อืม
คือเราพอใจ
อืม
นะครับสภาพเดิมๆนะครับ
ครับ
เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการเรายังอยู่ได้ในแบบนี้นะครับ ความกลัวเนี่ยมันเกิดจาก2สาเหตุคุณสำราญ
อืม ครับ
หนึ่งก็คือว่าประสบการณ์นะครับที่เรามีมาในอดีตเนี่ยมันเป็นภาพหนึ่งว่านะครับอนาคตเนี่ยจะต้องเป็นคล้ายๆอย่างนี้
อืม
พอเราเห็นภาพอนาคตว่ามันไม่ดี มันเป็นไปไม่ได้หรือมันมีโอกาสที่จะล้มเหลว
ครับ
นะครับเราจึงไม่ลงมือทำอะไร
อืม
นะครับจึงไม่มีผลลัพธ์นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ความกลัวยังเกิดจากความเคยชินอีกคุณสำราญ
ครับ
ความเคยชินเนี่ยคือ สิ่งที่เราทำเดิมๆนะครับความสะดวกสบายเพราะทุกคนไม่อยากอยู่อย่างลำบากทุกวันนี้เนี่ยต่อให้เราไม่มีเงินจะใช้ยังไงก็ตามแต่เราก็จะพอใจหรือยอมรับไปแล้วนะครับเรียกว่าจนเคยชิน
อืม ครับ <laughs> จน
ล้มเหลว
จนชินเลยนะฮะ
จนเคยชิน
ครับ
นะครับจนปรับตัวได้แล้ว ปรับตัวจนกระทั่งว่าอยู่ในโหมดซึ่งก็อยู่ได้ในแบบเนี้ย
อืม ไม่ดิ้นรน
แต่พอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นต้องทำงานหนักมากกว่าเดิม
ครับ
ต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมนะครับต้องออกไปเจอกับผู้คนซึ่งมีความต้องการหลากหลายต้องไปเอาใจเขาอีกนะครับจึงรู้สึกว่าแบบเดิมดีกว่า
ครับ อืม อืม
เพราะเป็นความเคยชินแบบไม่รู้ตัวแถมใครพยายามจะเปลี่ยนฉันเนี่ยฉันโกรธด้วยนะเคยฟังประโยคนี้ไหมครับก็ฉันเป็นฉันแบบนี้
อืม อืม <laughs>
ก็ฉันเป็นแบบนี้ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงได้เลยคุณสมานพ่อครับ
อืม
สมการเดิมแต่ได้ผลลัพธ์ใหม่
อืม
สมการเดิมแต่ผลลัพธ์มันก็ต้องเหมือนเดิมเพราะทุกอย่างมันเหมือนเดิม
จริงๆอยากรวยแต่ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมเลย
ใช่ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิมคุณยังรู้สึกเหมือนเดิมและคุณยังทำเหมือนเดิมอนาคตเนี่ยคุณสมานคิดสิครับว่าจะเป็นยังไงฮะ
นะครับ มันเป็นเพียงแค่ปรัชญาหรือเปล่าฮะอาจารย์จริงๆแล้วคือ
โหมันเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะ
มันคือ ครับ
ไม่ใช่ปรัชญานะเพราะถ้าเราทำเหมือนเดิมนะผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม
อืม ครับ
ถูกไหมถ้าเราทำไม่เหมือนเดิมสิผลลัพธ์ก็เหมือนเดิม
ใช่ยังนอนตื่นสายอยู่เหมือนเดิม
อ่า
ยังกลับมาปุ๊บก็ดูละครทีวีเหมือนเดิม
อ่าอ่า
นะครับแต่อยากจะประสบความสำเร็จมันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้เพราะคุณต้องยอมแลกกับมันถูกไหมครับ
อืมครับผม
เราเนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลง
อาจารย์อาจารย์พอขยายความสักนิดได้ไหมครับทำไมถึงต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงด้วยฮะถ้าในเมื่อว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็
นะครับ
ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากเลย
ยกตัวอย่างนะ เราคุย3สาเหตุมา 1เนี่ยคือเป้าหมายไม่ชัด
ครับ ไม่มีเป้าหมาย ครับ
แต่เรามาเข้าคอร์สก็ดีหรือฟังรายการนี้ก็ดีหรือทราบอยู่แล้วเป้าหมายชัดเขียนลงบนกระดาษดูมันทุกวันเลยชัดเจนอันนี้ยอมรับว่าใจก็เต้นเลยนะตึกตักตึกตักตึกตักนะสองเนี่ยนะครับคือต้องการมันอะ
ครับ เออ อืม
ต้องการถึงขั้นที่นึกถึงมันแล้วน้ำตาซึมนะต้องการมันมากนะ
ครับ
แล้วยอมแลกทำงานหนักนะอย่างที่สุดเลย
อืม
นะครับแต่พอมาถึงตอนที่3เนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ
คือกลัวว่าอนาคตจะล้มเหลว
อื
กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ
ม ครับ
กลัวว่าจะเป็นไปไม่ได้ กลัวว่าเหนื่อยฟรี กลัวว่า
อืม
ผิดหวังรับไม่ได้เลยไม่อยากทุ่มเทเพื่อใครไม่อยากทุ่มเทไปทำไม
ครับ
นะครับเพราะคุณเห็นภาพในอดีตไงและคุณเอาอดีตเนี่ยไปเชื่อมโยงอย่างอนาคตจนทำปัจจุบันเนี่ยนะที่เราคิดเนี่ยมันเสียหาย
มันเหมือนไม่มีแรงบันดาลใจด้วยว่ะอาจารย์
แรงบันดาลใจเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยต้องการมันเนี่ยนั่นเรียกแรงบันดาลใจ
อืม
คือเป็นข้อ2นะครับ
ครับ
ผมยกตัวอย่างอีกภาพหนึ่งครับเหมือนเราเนี่ยจรวด นะครับจะปล่อยไปยังเป้าหมายคือดวงจันทร์
ครับ
การมีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยนะครับข้อแรกคือดวงจันทร์
ดวงจันทร์มีละ
นะครับมีแล้วส่วนจรวดลำนี้นะครับมันต้องมีแรงขับคือเชื้อเพลิง ที่มากพอนะที่จะแหวกบรรยากาศโลกเนี่ยนะครับแล้วเข้าวงโคจรและไปสู่ดวงจันทร์ได้เนี่ย
อืม เรียกว่าต้องสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลก
คือต้องการไปดวงจันทร์
ครับ
นึกยังไงคือฉันต้องการเป้าหมายฉันไปเป้าหมายดวงจันทร์แต่ต้องการ
จะไปอ่ะ ครับ
ถ้ากับว่าเราก็ต้องเอาเชื้อเพลิงไปเยอะหน่อยเผื่อระหว่างทางมันไปไม่ได้เผื่อน้ำมันหมดกลางทางเผื่อเชื้อเพลิงหมดกลางทาง
ครับ
นะครับแรงบันดาลใจครับ คือเชื้อเพลิง
อ๋อ โอ้ชัดนะฮะอาจารย์เปรียบเทียบชัดเลย
สาเหตุ3คือกลัวการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นักบินอวกาศ เป้าหมายชัด
เชื้อเพลิงเต็ม
เชื้อเพลิงเต็มนะครับแต่ไม่กล้ากดปุ่มเพราะกลัวหลุดจากวงโคจร กลัวล้มเหลวกลัวไม่สำเร็จกลัวไปไม่ถึงดวงจันทร์ไม่ถึงไหมเสียแรงเปล่าหรือเปล่านะแล้วอยู่ที่บ้านดีกว่าไหม
อืม มันจะถึงไหม อ๋อ
อยู่แบบเดิมดีกว่าไหม นะ
โอ้คนขับสำคัญมากเลยนะอาจารย์
ถึงแม้กดปุ่มสตาร์ทปั๊บเนี่ยนะ เชื้อเพลิงเนี่ยระเบิดและผลักยานเนี่ยนะครับออกนอกวงโคจรไประหว่างที่ควบคุมยานอวกาศเนี่ยไปถึงดวงจันทร์เนี่ยถ้าเขาคิดว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยเราเกิดเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศเนี่ย
อวกาศขึ้นมา
แล้วจะทำยังไงมีความทุกข์เกิดขึ้นระหว่างทางรู้งี้ไม่มาดีกว่ารู้งี้ไม่ทำดีกว่า คนเราเนี่ยครับกว่าจะสำเร็จมันต้องผ่านกาลเวลา
อืม
มันต้องผ่านเรื่องราวต่างๆ
ครับ
นะครับแล้วถ้าเรากลัวการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ใจเราฝ่อเนี่ยคุณสำราญคิดว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จไหม
ครับ
คือระหว่างทางคิดว่าฉันทำได้มั้งทำไม่ได้มั้งคิดอยู่ซ้ำๆอย่างเงี้ยก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
แจ็คแคนฟิลด์พูดไว้ชัดครับ ว่าเรากลัวการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
เราต้องไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงต้องไม่พอใจสภาพเดิมๆนะครับ
อืม
ถ้าเราทำเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมนะครับก็เชิญชวนนะครับว่าใครที่เป้าหมายชัดแล้ว
ครับ
นะครับต้องการสำเร็จนะครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
สุดท้ายต้องอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง
จริงๆแล้วเนี่ยคือในภาคสนามเวลาเราลงการทำงานจริงๆนะครับ
ครับ
จะเจอทีมงานแบบหลากหลายรูปแบบแม้กระทั่งตัวผมเองเมื่อก่อนนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ซึ่งเรียกว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเนี่ยยากยากจริงๆนะฮะ
แค่ข้อแรกเนี่ยนะบอกให้เลยว่าบางคนบอกว่ามีแล้วนะครับท่านผู้ชมบางคนบอกว่ามีแล้ว
ครับ อืม
ต้องบอกเลยครับว่า ลองพิสูจน์ใจตัวเองสิว่าถ้ามันไม่ได้เป้าหมายนี้หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
คุณจะมีความทุกข์ขนาดไหน ถ้าคุณรู้สึกคุณทุกข์มากเนี่ยแสดงว่าเป้าหมายคุณชัดมากเลยคุณต้องสำเร็จได้
อืม อืมแสดงเรื่องนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยผ่านแน่นอน
ครับ
นี่ข้อที่สองเนี่ยยังไม่ต้องการมันจริงๆนะครับ
อ่า
ยังไม่ต้องการมันจริงๆตรงนี้จะเช็คได้ยังไงครับอาจารย์ครับว่าเราตอนนี้เราต้องการมันจริงๆแล้ว
เช็คอย่างนี้ครับว่าเราต้องการมันหรือเปล่านะ
ครับ
ถามตัวเองว่า ถ้าเราเนี่ยได้เป้าหมายอย่างที่เราคาดหวังมาเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกอย่างไร
ครับ
เขียนเลย
อืม
เขียนเป็นข้อๆมา
อ๋อจริงๆแทนที่จะเขียนว่ามีเป้าหมายอย่างเดียวแล้วด้วยนะฮะให้เขียนข้อ2 เข้าไปด้วยเช็คความรู้สึก
เช็คความรู้สึก เช็คความรู้สึกครับ แล้วถ้าเราไม่ได้มันมาเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรเขียนออกมา
อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าไม่ได้มันมาเนี่ยมันจะทุรนทุรายมันจะแย่มากมันสุดๆเนี่ยแสดงว่า เราเนี่ยต้องการให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะ
อืมครับ
แล้วนึกถึงสิครับว่าอย่างรถคุณสำราญเนี่ย ถ้าถอยออกมาวันนั้นเนี่ย ใครภูมิใจบ้าง
โอ้เยอะเลยอย่างนั้นผมว่าก็ คนข้างหลังเรา นะครับคือครอบครัวของเราเนี่ยเขาจะมีความภูมิใจผมได้ Mercedes เข้ามาจอดอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มาเนี่ยเขาผิดหวังไหม
ผมว่าทั้งเขาทั้งเรานะฮะ ผิดหวัง
ผิดหวัง
มีการตั้งเป้าหมายมีการตั้งความหวังไว้แล้วไม่ได้ก็ผมเชื่อว่าผิดหวังนะ
ตรงนี้แหละครับคือเป็นเหตุที่ว่าคุณสำราญต้องการมันจริงไหม
อืม
มันต้องแรกแหละครับ เพราะว่าถ้ามันล้มเหลวก็ว่าไปเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันสุดยอดไหม
ครับ อืมสุดยอด
เช็คดูครับว่าเรารู้สึกอย่างไร
ครับ
จะเป็นคำตอบว่าเราต้องการมันจริงไหม
อืม
นะครับ
และสุดท้ายนี่ก็คือเรื่องของการกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับเคสนี้ก็เจอเยอะนะฮะอาจารย์เพราะว่าเป้าหมายชัดนะครับมีความต้องการจริงๆมี
ครับ
passion อย่างบางคนบอกว่าทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นะครับไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากเลยแต่สุดท้ายแล้วนั่นคือก็ยังกลัวการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีอาจารย์มีคำแนะนำตรงนี้ไหมครับ
ครับ การกลัวการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นความเคยชิน
อืมเราจะออกจาก
ไม่รู้ตัว
comfort zone ใช่ไหมฮะเขาเรียก comfort zone
เมื่อไม่ รู้ตัวมันเปลี่ยนไม่ได้
อื
เหมือนเราไม่รู้ตัวว่าเนื้อตัวเราสกปรกเนี่ยเราก็จะไม่อาบน้ำเราไม่รู้ตัวเสื้อผ้าเราสกปรกเนี่ยเราก็จะไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า
ม อื ม ครับ
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะต้อง
มันต้องมีโค้ชใช่ไหมอาจารย์
มันต้องมีโค้ชหรือมีคนมองเราหรือว่าบอกเราว่านี่นะคุณกลัวการเปลี่ยนแปลงผมเห็นคุณเนี่ยนะเป็นคนมีความสามารถผมเห็นเป้าหมายคุณชัดมาก
ครับ
และผมรู้ว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงคุณต้องการความภูมิใจแรงบันดาลใจคุณสูงมากเลยแต่คุณกลัวการเปลี่ยนแปลงทำไมคุณไม่ขยันหนักกว่าเดิมคุณกลัวใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
ทำไมคุณไม่ทุ่มเทมากกว่าเดิมคุณกลัวใช่ไหม ความเคยชินเดิมๆเนี่ยมันเป็น comfort zone ซึ่งเราไม่รู้ตัวเลยคุณสำราญ เชื่อไหมครับว่าเราก็จะ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งวันแบบเดิมๆ
ครับ
พรุ่งนี้ก็ทำแบบเดิมเมื่อเดือนนี้ก็ทำแบบเดิม
อืม
ผ่านไป1 เดือนก็ยังทำเหมือนเดิม
ครับ
นี่ปี56 56นะครับผ่านมาไตรมาสหนึ่งแล้ว ยังทำเหมือนเดิมเลยทั้งที่เราภาวนาเมื่อตอนต้นปีไปตักบาตรนะครับ
ครับ
อธิษฐานกับ
ปีนี้จะรวย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เรายังเหมือนเดิมคือนอนตื่นสายเหมือนเดิมเอ่ยไม่จริงจังเหมือนเดิมเอ่ย
ครับ
ยอมแพ้ทุกเรื่องราวเหมือนเดิมเอ่ยนะไม่สู้นะครับแม้ไม่เจอปัญหาอะไรก็ไม่พยายามทำหนักกว่าเดิม
อืม ครับ
ผลลัพธ์เป็นไงครับ
เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมถูกไหมครับถ้าเราเรียกร้องสิ่งที่มันแตกต่างเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแปลง
ครับ
และมันต้องเริ่มต้น แล้วคุณต้องเริ่มต้นตอนนี้
อืม
ท่านผู้ชมที่ฟังรายการก็ต้องเริ่มต้นตอนนี้
ครับและนี่ก็คือความรู้นะครับที่เรียกว่าในรายการขายตรงสีขาวของเราวันนี้นะครับได้ ไขความกระจ่างนะครับจากท่านดร.กำนาจบุราศรีนะครับสาเหตุที่คนเรายังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับก็คือข้อที่1ไม่มีเป้าหมายนั่นเองนะครับข้อที่2ยังไม่ต้องการมันอย่างจริงๆจังๆและข้อสุดท้ายก็คือกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับและนั่นเป็น3สาเหตุที่ทำให้เรานะครับยังไม่ประสบความสำเร็จกันวันนี้ท่านดร.กำนาจบุราศรีนะครับท่านก็ได้ไขข้อข้องใจตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นข้อความรู้ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับและเดี๋ยวนะครับเราก็มาพบกันนะครับในวันเวลาเดียวกันนี้นะครับกับรายการขายตรงสีขาวนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ดร.กัมปนาทบุญราศรีเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
นะครับและเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในวันเวลาเดียวกันนี้ในสัปดาห์ถัดไปกับรายการขายตรงสีขาวครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ